ในช่วงนี้นะครับ ขอให้ผู้กำกับแต่ละโรงเรียนนะครับ เช็คความเรียบร้อยของ พี่น้องลูกเสือในโรงเรียนของท่านก่อนนะครับ ยุวกาชาดนะครับยุวกาชาดตั้งแถวด้วยนะครับ เมื่อเสร็จ ในการจัด ที่นอนแล้วนะครับขอให้ตั้งแถวรอเลยครับ ตามเลยครับ ขยับมาครับ คงจะได้ที่แล้วนะ เรียบ อาวุธ จัดแถว ไม่มีเสียง จัดแถว จัดง่ายๆคนข้างหลังตรงคอคนข้างหน้า นั่ง ช้าลุก นั่งก่อน ลูกเสือเนตรนารีที่ใส่กระโปรงนะครับรวบกระโปรงให้ทัน ทำไมนะครับ ครับ ตรง นั่ง ลุก ช้า ตรง นั่ง นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย เพื่อนอยู่แล้วครับ เครื่องสักการะครับ เตรียมถวายราชสดุดีถอดหมวก นั่ง เชิญอาจารย์ไพจิตรครับ อาจารย์ไพจิตรต้นเสียงครับ
ใจเคารพ ขอน้อมนบ พระทรงมี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมโมลี ทรงพระนี้ก็เพื่อ ลูกเสือมา ทรงปรึกษา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สังฆกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ พุทธิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสง กระจ่างแจ้งแย้มพบ สมสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถ้วยราช ไม่คลาดเอ่ย
ลุก สวมหมวก ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ ถวาย ความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 9ถวายความเคารพองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 องค์ตุ้ง วันทยา หัด เพลงสรรเสริญครับ
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญดิเรก บรมจักริน พระสยามรินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
มือกำที่หน้าอกสองมือครับ เวลาออกวิ่ง ตบเท้าซ้าย นะครับแล้วก็วิ่งมาที่ หน้าเสาธงห่างประมาณ3 ก้าว นะครับ คนหนึ่งจะเข้าไปแก้เชือก ห่างกัน3 ก้าวถอยใหม่ครับ3 ก้าว 3 ก้าวครับ3 ก้าว วันทยาหัตถ์ครับ ลง คนหนึ่งเข้าไปครับ เอาไปแก้ ลงมาอีกครับ ลงมาอีกครับ ถ้าไม่ถึงก็ขยับเข้าไปอีกนะครับ ถึงไหม เชือกสั้นเกินไปไหม
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชา รัฐ
ลองพร้อมกันครับดังๆครับ
ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวนไม้ รักสามัค คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละ เลือทุกย
ภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพยอม และคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรม ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติ กับคณะลูกเสือยุวกาชาด และผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนในเขตตำบลโพธิ์กระสังในครั้งนี้ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดกิจกรรมเดินทางไกล เข้าค่ายแรมคืน ในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 รวมเวลา 2 วัน 1 คืนณค่ายลูกเสือชั่วคราว
เรียนท่านประธานจัด กิจกรรมการเดินทางไกล และเข้าค่าย แรมคืน ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และมีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เดินทางมาเป็นประธาน ใน การจัดกิจกรรมเข้าค่ายแรมคืนของลูกเสือ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนในตำบลโพกระสัง ประจำปีพุทธศักราช 2558 สาธารณสุข จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลโพกระสังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.กันทอม ขอขอบคุณคณะ ท่านผู้บริหาร ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้การดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ดูแลพวกเราให้ความปลอดภัยแก่พวกเรา ขอ ให้ทุกท่านได้แนะนำตนเองนะคะว่าท่านมาจากที่ใดแห่งไหนแห่งหนตำบลใด ชื่อ ตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
ครับกับผมนายบุญแสนสุทธิภาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพกระสัง <laughs> มีคนแซวว่าจะเกษียณปีนี้ นะครับก็ไม่เป็นไรครับนับว่าเป็นปีสุดท้ายที่น่าชื่นชมยินดียิ่งครับขอขอบคุณทุกท่านที่ มีความพร้อมเพรียงก็เชิญท่าน
สวัสดีครับ ผมนายบุญคงเนตรภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพยอม ผู้อำนวยการค่ายในวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรม 2 วัน 1 คืนครับผม
สวัสดีครับ ผมนายสุภวิทย์สุภโกศล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขนานครับขอบคุณครับ
ครับ ผมนายไกรสอน อุ่นแก้วครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคู ยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราทุกคนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรพงศ์สุพรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำครับผม
สวัสดีครับ ผมพิชัยจุลวโน ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านสะดำครับผม
ไพจิตรแก้วทองทาจากโพกระสังครับ
สวัสดีครับ ผมนายเดชาโพกระสังครับ ครู ผู้กำกับลูกเสือโรงเรียนบ้านหนองขนานครับ